มาดูกันที่หัวข้อ สามจุดหนึ่ง ข้อมูลและการนำเสนอข้อมูล แล้วข้อมูลคืออะไรกัน ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง ของเรื่องที่เรากำลังสนใจศึกษา เขาจะเรียกว่าข้อมูล แล้วข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนั้น อาจจะเป็นตัวเลขหรือเป็นข้อความที่ได้มาจากการเก็บรวบรวมในวิธีการต่างๆก็ได้ เช่น การสอบสัมภาษณ์ การนับ การลงทะเบียน หรือนำจากข้อมูลที่มีคนเคยเก็บรวบรวมมาแล้ว ทันนะว่าข้อมูลคือ ข้อเท็จจริงของเรื่องที่เรากำลังศึกษา โดยที่ข้อมูลอาจจะเป็นตัวเลขหรือข้อความก็ได้ แล้วข้อมูลของเราเราจะได้มาจากการเก็บรวบรวมในวิธีการต่างๆ อย่างเช่นการสอบสัมภาษณ์ การนับโดยตรง การลงทะเบียน หรือเอามาจากข้อมูลที่มีคนเก็บมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่าง ก็ที่พี่บอกมาว่าข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลตัวเลขหรือข้อมูลข้อความ ข้อมูลตัวเลขอย่างเช่น คะแนนสอบ ความสูง น้ำหนัก อายุ ราคาสินค้าหรือรายได้ ส่วนข้อมูลที่เป็นข้อความ เช่น เดี๋ยวพี่จะเล่าข้อมูลที่เป็นข้อความให้ฟังนะคะ สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิทำให้ หก จังหวัดภาคใต้ ได้แก่ กระบี่ พังงา ระนอง ตรัง ภูเก็ต และสตูล ได้รับความเสียหายอย่างมากต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ผลการสำรวจพบว่าพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายมีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน มีคนท้องถิ่นเสียชีวิต ห้าร้อย ราย บาดเจ็บ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย และสูญหาย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย น้องจะเห็นได้ว่าที่พี่เล่ามาทั้งหมด มันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อความ บอกว่าการที่เกิดสึนามิในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้ หก จังหวัดเสียหาย โดยทั้งหมดจะเสียหายเป็นหมู่บ้านกี่หมู่บ้าน มีคนเสียชีวิตกี่คน และมีคนสูญหายกี่ราย โอเคนะ อันนี้คือข้อความ ข้อมูลที่เป็นข้อความ แล้วข้อมูลสามารถแบ่งได้อีกแบบหนึ่งเป็นข้อมูลเชิงปริมาณกับข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่ใช้ตัวเลขแสดงปริมาณ จับ keyword ง่ายๆนะคะ ปริมาณก็คือตัวเลขแสดงปริมาณ แล้วพอมันเป็นตัวเลขหรือปริมาณนั้น เราจะสามารถนำค่าไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ อย่างเช่น คะแนนสอบ น้องนึกภาพดูคะแนนสอบของน้องเป็นข้อมูลตัวเลข แสดงปริมาณจริง แล้วก็คะแนนสอบของน้องสามารถนำไปเปรียบเทียบกับเพื่อนได้ สามารถนำไปคำนวณว่าคะแนนเราขึ้นขึ้นลงลงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ได้ ดังนั้นคะแนนสอบเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ถัดมาอายุ น้องก็ลองนึกภาพดูอายุของน้องก็คือเป็นตัวเลขอย่าง สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า อะไรอย่างนี้ น้องสามารถนำอายุนั้นไปคำนวณหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ ดังนั้นอายุก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ถัดมาความสูง น้องสามารถนำความสูง ไปแสดงคำนวณหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ แล้วก็ความสูงใช้ตัวเลขในการแสดงปริมาณด้วย ดังนั้นความสูงก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ สุดท้ายน้ำหนัก ก็ในทำนองเดียวกัน น้ำหนักสามารถนำค่าไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ แล้วก็ใช้ตัวเลขในการแสดงปริมาณ ดังนั้นทั้งคะแนนสอบ อายุ ความสูง และน้ำหนัก จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ จับ keyword ไว้นะ ปริมาณก็คือใช้ตัวเลขแสดงปริมาณ สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ ตรงที่พี่เขียนด้วยสีแดงคือ สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ให้น้องใส่ดาวไว้เยอะๆเลยนะคะ อันนี้เป็น keyword สำคัญในการพิจารณาว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือข้อมูลเชิงคุณภาพ มาแล้วน้องบางคนก็อาจจะสงสัยแล้วว่าข้อมูลเชิงคุณภาพคืออะไรกันแน่ ก็ข้อมูลเชิงคุณภาพ จะเป็นข้อมูลที่อธิบายถึงลักษณะหรือสมบัติเชิงคุณภาพ พูดง่ายๆว่าข้อมูลถ้าไม่ใช่เชิงปริมาณก็คือเป็นเชิงคุณภาพ อย่างเช่น เพศของสมาชิกในครอบครัว น้องจะได้ว่าเพศในสมาชิก จะมีแค่เพศหญิงหรือเพศชาย น้องได้ใช้ตัวเลขในการแสดงไหมคะ ก็ไม่ได้ใช้ แล้วน้องสามารถนำมาเปรียบเทียบอะไรกันได้ไหม ก็เปรียบเทียบไม่ได้ นำมาคำนวณก็คำนวณไม่ได้ ดังนั้นอันนี้จะไม่ใช่เชิงปริมาณก็คือเป็นเชิงคุณภาพ โอเคนะ เวลาเราจะดูว่าเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ ให้ดูว่าสามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้หรือไม่ ถ้าทำได้เป็นปริมาณ ถ้าทำไม่ได้เป็นคุณภาพ มาพี่ก็จะดูตัวอย่างข้อมูลเชิงคุณภาพอีก หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์ของน้อง มันเป็นตัวเลขก็จริง แต่ว่าน้องสามารถนำหมายเลขโทรศัพท์ของน้องไปคำนวณอะไรได้ไหม ไม่ได้เลย ดังนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เชิงปริมาณ คือน้องต้องคำนวณได้ ถึงจะเป็นตัวเลขแต่น้องต้องคำนวณได้ด้วย เพราะว่าหมายเลขโทรศัพท์เป็นตัวเลขแต่นำไปคำนวณไม่ได้ก็คือไม่ใช่เชิงปริมาณ ถัดมาความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่สอบถาม พอน้องไปสอบถามคน น้องจะได้ความคิดเห็นมา แต่ความคิดเห็นของน้องนั้น น้องไม่สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบกับอะไรได้เลย ดังนั้นก็ไม่ใช่ปริมาณเหมือนกัน ก็เลยเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนั่นเอง มาพี่จะเขียนสรุปให้สั้นๆว่า การพิจารณาว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ ให้ดูจาก สามารถ นำไปคำนวณ และเปรียบเทียบได้ ถ้าสามารถนำไปคำนวณและเปรียบเทียบได้ พี่จะใส่เครื่องหมายเป็นถูกนะคะ หรือจริง ก็คือจะเป็นเชิงปริมาณ แต่ว่าถ้ามา มันไม่สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ จะเป็นเชิงคุณภาพทันที จำแค่ keyword ตรงนี้ที่พี่เขียน ขีดด้วยสีเขียวค่ะ แล้วเราก็จะสามารถแยกได้แล้วว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพกันแน่ โอเคนะ ถ้าโอเคเราจะมาดูกันต่อ ที่ตัวอย่าง บอกได้ไหม ให้น้องระบุว่าข้อมูลต่อไปนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ ข้อหนึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทย ถ้าสมมุติน้องมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา น้องก็สามารถนำไปคำนวณค่าเฉลี่ย คำนวณแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น แนวโน้มที่ลดลงอะไรก็ได้ แล้วน้องก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าในปีนี้กับปีก่อนมันมากหรือน้อย ก็คือมันเปรียบเทียบได้ มันคำนวณได้ แล้วมันก็เป็นตัวเลขด้วย ดังนั้นข้อแรกจะเป็น ข้อมูลเชิงปริมาณ ถัดมาข้อที่สอง ทันข้อแรกนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวที่น้องได้ น้องสามารถนำไปเปรียบเทียบและคำนวณได้ ดังนั้นข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ส่วนข้อสองหมายเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล หมายเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลแค่บอกว่าน้องอยู่หมายเลขอะไร น้องไม่สามารถนำหมายเลขนั้นไปคำนวณหาโอกาสอะไรใดๆได้เลย ดังนั้นข้อมูลข้อนี้จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ถัดมา ข้อที่สาม ทะเบียนรถยนต์ ถึงแม้ว่าทะเบียนรถยนต์มันจะเป็นเลข อย่างเช่น แปดศูนย์ศูนย์ห้า มันเป็นตัวเลขก็จริง แต่ว่าน้องไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบ น้องจะเปรียบเทียบได้หรอคะว่าทะเบียนอันนี้มากกว่าทะเบียนของรถฉันอีก แล้วน้องจะเปรียบเทียบเรื่องอะไรอะคะ ก็ไม่มี ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ แล้วน้องยังไม่สามารถนำทะเบียนไปคำนวณหาค่าใดๆได้เลย ดังนั้นก็ต้องไม่ใช่ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพแน่นอน ทันนะว่าทะเบียนรถยนต์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเลขแต่เราไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบหรือคำนวณใดๆได้ดังนั้นมันจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ถัดมาข้อที่สี่เบอร์รองเท้าขนาดต่างๆ เบอร์รองเท้าของน้องน้องสามารถนำไปเปรียบเทียบได้หรือไม่น้องก็นึกภาพดูถ้าสมมุติน้องเท้าสามสิบแปดกับเพื่อนเท้าสี่สิบน้องก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าเท้าเราเล็กกว่าเท้าเพื่อน แล้วก็น้องอาจจะไปคำนวณค่าเฉลี่ยของขนาดรองเท้าของเพื่อนในห้องนี้ สรุปว่ามันสามารถเปรียบเทียบ และคำนวณได้ ดังนั้นจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ โอเคนะ ถ้าโจทย์เขาให้เราเปรียบเทียบว่าหรือถามว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพให้เราพิจารณาว่าข้อมูลข้อนั้นสามารถเปรียบเทียบหรือคำนวณได้หรือไม่ถ้าสามารถทำได้จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณแต่ถ้าไม่สามารถทำได้จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ โอเค ถัดมาเราจะมาดูเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลจะสามารถทำได้สองวิธี ขั้นตอนแรกเราจะไปคัดลอกจากข้อมูลที่มีคนอื่นเก็บรวบรวมมาแล้วอย่างเช่นพี่จะไปเก็บสถิติผู้ป่วยโรคต่างๆพี่ก็ไปหาทางโรงพยาบาลแล้วขอเวชระเบียนมาแล้วพี่ก็จะได้ข้อมูลของสถิติผู้ป่วยแล้ว ก็คือเอามาจากที่มีคนอื่นรวบรวมอยู่แล้ว หรือวิธีที่สองเราจะรวบรวมจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเช่นเราอยากรู้สถิติน้ำหนักของนักเรียนเราก็ไปทำการชั่งน้ำหนักของนักเรียนแต่ละคนโดยตรงแล้วนำข้อมูลทั้งหมดมาหาเป็น สถิติค่าเฉลี่ย ถัดมา เราจะได้ว่า ถ้าเราเก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว ซึ่งมีอยู่สองวิธี การที่เรานำข้อมูลไปนำเสนอ เราสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น เราอาจจะนำเสนอในรูปข้อความ ตาราง แผนภูมิภาพ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลม หรือกราฟเส้น
พี่คะนมเย็นไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะ ต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ